สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน พบพ้อกันอีกแล้ว คือเก่าเหมือนเดิมเด้อครับ มื้อนี้กะสิพาพี่พาน้องมาเบิ่งรถแมคโครน้อยๆ ครับ ขุด กำลังขุดครับ โอ้ย แฮงดีเป็นตาหน่ายครับ กำลังขุดดิน ดินใส่กระบะ นะครับ คนขับ คนขับ โอ้ ครับ ขนใส่รถครับ เอาละครับ บึดจังบึดแล้วครับที่นี่ ไปพ้อหยังน้อตัวนี้ โอ้ พ้อหินครับ พ้อหิน พ้อหินพุ้นแล้วครับ โอ้ เอา หมุนซ้ายหมุนขวาแล้วครับ ไปบ่เป็นแล้วครับ คนขับลงแล้วครับที่นี่ ตั้งหลักซะก่อนครับ มาเบิ่งซะก่อน เปิดรถ โอ้ มันเต็มรถแล้ว ไปแล้วที่นี่ เอาไปเทแล้วครับที่นี่ ไปแล้วครับ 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 โอ้ หมดแล้วครับ ไปแล้วครับ เดี๋ยวค่อยทวนเลยเหรอครับ จอดแมคโครไว้แล้วครับ ตั้งท่าไว้แล้วแมคโคร ตั้งท่าไว้แล้วครับ นี่ครับ เดี๋ยวจักหน่อยเพิ่นก็สิมาขุดต่อแล้วครับ เอาละครับ สำหรับคลิปนี้ก็สมมาพาควรครับ สิขออนุญาตบาดคำพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน ขออนุญาตจบคลิปเพียงส่ำนี้นะครับเด้อ สวัสดีครับ